พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมโยนาบทที่2ข้อที่1ถึงข้อที่2บันทึกว่า แล้วโยนาก็อธิษฐานต่อพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน จากภายในท้องปลานั้นว่า ในคราวที่ข้าพระองค์ตกทุกข์ได้ยาก ข้าพระองค์ร้องทูลต่อพระเจ้า และพระองค์ทรงตอบข้าพระองค์ ข้าพระองค์ร้องทูลจากท้องของแดนคนตาย และพระองค์ทรงฟังเสียงข้าพระองค์ ข้อคิดจากพระวจนะอธิษฐานกับพระเจ้า 1. เราสามารถอธิษฐานกับพระเจ้าได้ในทุกที่และทุกสถานการณ์ 2. โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่เราตกทุกข์ได้ยาก 3. เมื่อมีการร้องทูลจากมนุษย์จะมีการรับฟังจากพระเจ้าเสมอ 4. ในการอธิษฐานพระเจ้าไม่เพียงแต่รับฟัง แต่ยังมีคำตอบและมีการช่วยกู้มาถึงชีวิตของเราด้วย ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ